สวัสดีจ้า มาพ้อกับแก้มกินแซ่บอีกแล้วค่ะมื้อนี้แก้มมากับน้องแบมค่ะ แล้วก็มาด้วยเมนูตำซั่วขนมจีนกุ้งลวก กุ้งสุกนั่นแหละพี่น้องคะน้องแบมตำให้โอ้ยเป็นตาแซ่บครับพี่น้องคะแล้วก็ผักแก้มพี่น้องคะบ่เคยกินค่ะ แต่ว่าอยากลองบักหยังก็บักงูงิ้วบ่บักงูงิ้วน้องแบมว่าบักงูงิ้วเด้อพี่น้องเด้ออ่อนๆหน่อยๆนี่พอดีคำละนะมาพี่น้องบ่เว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อมันแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศอยู่บ้านพี่น้องคะฝนตกบ่ได้ออกไปข้างนอก แกมก็ขออนุญาตใส่มือเหมือนเดิมค่ะพี่น้องโอ้โห
คำใหญ่ๆเลย
ทำยังไงเลย มาพี่น้องมา
เป็นไงรสชาติกินได้ไหม
อร่อย
มันสิหวานหวาน
อืม
แห้งลวกแห้งหวานจ้ะพี่น้อง
อืม
ฉ่ำๆ
กุ้งกับหวานด้วยน้องแบม อืม สุดยอดเลย เป็นแต่พี่น้องอยากย่ำแต่เนาะน้องแบมกินเป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องค่ะ มาพี่น้องมา
อืม
อืม เห็นสีแบบนี้ก็เผ็ดอยู่นะ มาจ้ะพี่น้องทำยังไงเลย อืม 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 กุ้งอร่อยเนาะ
ใช่
มาจ้ะพี่น้อง เอ่อ โอ้เส้นกับปุ่นเออพี่น้อง เอาเอาเสียโอ้ โอ้ เอาโอ้ <laughs> ยาดหัวเลยอ่ะ
มันลื่นอ่ะ
เอาพี่น้องมามาแซ่บต้องกันจ้า
มันหวานอ่ะเขาชอบ โอ้เหนียวมันหวานแมน
กรอบดีเนาะ
ตะกี้เขาก็ไม่ค่อยกินเลย แต่ว่าเขาอยากลองเขาอยากรู้ว่ามันเป็นจั่งคือบักบัวบอยอย่างสินะ ไว้
อืม กุ้งอร่อย กุ้งหวาน กุ้งสะดุ้ง มันกุ้งลวกกับกุ้งสะดุ้ง มาจ้ะพี่น้อง อืม อืม ช่วงหน้าฝนพี่น้องคะ น้ำขึ้น เลยบ่มีผักบุ้งให้กินซ้ำพี่น้องคะโอ้ก็เสียดาย มาจ้ะพี่น้องอืม อืม แต่บองแบบ อืมอู้ กับข้าวเหนียวหอนๆคือสีแซ่บเนาะ
มันพันยากเนาะ
อืมมันลื่นไง มาจ้ะพี่น้อง เออ
อืม
อืม กุ้งตัวบักแงเลยพี่น้องค่ะ อืม อร่อย เป็นไปได้ น้องแบมเฮ็ดเส้นบ่พี่น้อง มาพี่น้องจ้ะ อืม อืม เกิดอยู่ตัวนี้
เผ็ดบ่
โอ้เผ็ดอยู่ได้ล่ะ น้องคะ เป็นจีแบบนี้กับเผ็ดอยู่ได้พี่น้อง เอาพี่น้องมา ทำยังไง อืม ไม่ลองไม่รู้ เอาไหมน้องแบม กุ้ง
ขอเผ็ด
อืมบักฮุงกับกรอบๆพี่น้อง ป้าพี่น้องแซ่บหลายค่ะโอ้เผ็ดจวดจัดให้พี่น้องค่ะน้องแบมสงสัยเฮ็ดเสร็จแล้วค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้แก้มกับน้องแบมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแก้มกินแซ่บแล้วก็ช่อง YouTube แก้มกินแซ่บให้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า